คุณวันชัยคงเกษมครับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดสมุทรปราการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมร้านค้าภายในงานตลาดนัดสินค้าอุปโภคราคาประหยัดเฟสที่ 2 ระหว่างวันที่ 6-8 กรกฎาคม ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการเพื่อเพิ่มช่องทางในการเลือกซื้อสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีพในราคาประหยัดให้กับประชาชนได้อย่างทั่วถึงภายในงานครับก็มีการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชน้ำตาลทรายอาหารสำเร็จรูปสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันสินค้าโอท็อป ซึ่งรัฐบาลเองครับก็มีความห่วงใยผลกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนและก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันครับบูรณาการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างเร่งด่วนจังหวัดสมุทรปราการครับก็จึงได้จัดโครงการตลาดนัดสินค้าอุปโภคราคาประหยัดเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนลดภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าในการดำรงชีวิตรวมทั้งช่วยให้ผู้ประกอบการร้านค้าจำหน่ายสินค้าได้มากขึ้นทำให้มีเงินหมุนเวียนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยเกิดการใช้จ่ายการผลิตการจ้างงานการสร้างรายได้เป็นการกระ